อินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ บริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีคุณเบนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีค่ะอาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีค่ะคุณธรรมดีค่ะ
ค่ะ คุณเบนแหมวันศุกร์ร่วงมาประมาณสามสิบกว่าเหรียญนี่ใจหายใจคว่ำกันเหมือนกันนะคะ ดูทรงเป็นยังไงอย่างไรบ้างคะสำหรับทองในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ทิศทางสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
หลังจากวันพฤหัสทองเขาดีขึ้นไปจากไฮที่บริเวณหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
นะคะ ก็มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาบวกรวมกับนักลงทุนค่ะ
ค่ะ
ก็ชิฟจุดสนใจกลับมาที่เฟดอีกแล้วนะคะ เพราะว่า
อืม
อืม
ตัวเลขเงินเฟ้ออย่างตัว Core พี ซี อี เนี่ยออกมาเรียกได้ว่าเงินเฟ้อสะท้อนว่าสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นยิ่งสนับสนุนการคาดการณ์ว่าเฟดคงต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ตัวเลขในตลาดแรงงานวันศุกร์เองก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนค่ะว่าตลาดแรงงานฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะ อัตราการว่างงานก็แตะ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว โลสุดตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ก็คือก่อนเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ตัว Non-Farm เนี่ยถึงแม้ว่าจะออกมาแย่กว่าคาด แต่ก็ถือว่ายังแข็งแกร่งอยู่ดีนะคะ ตลาดแรงงานยังคงเติบโตต่อเนื่อง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เองค่ะ ก็ทำให้นักลงทุนมองต่อค่ะ ยังไงจ้าเฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย aggressive นะคะ ห้าสิบ basis point ในเดือนพฤษภาเนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้เองก็เลยหนุนดอลลาร์หนุน bond yield ให้ดีดตัวขึ้นแล้วก็กดดันทอง แต่ภาพรวมทองเองก็ถือว่าเป็นการพักตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตราบใดที่เขายังไม่ทำ lower low ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อดีดตัวขึ้นได้อีกนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าควรจะระมัดระวังนิดนึงเน้นเล่นสั้นนะคะ ตอนนี้ก็รอให้เขาพักตัวลงมา ถ้าไม่หลุดแนวรับสำคัญก็ทยอยเข้าซื้อแบ่งไม้นะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อเต็มพอร์ตแนวใดแนวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตั้ง stop loss เอาไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ราคาเมื่อเกิดการดีดตัวขึ้นทำกำไรเป็นระยะ ยกเว้นว่าทองคำจะสามารถผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ได้ ถึงจะพลิกจากตลาด
อืม
sideway เป็นตลาดขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นระยะสั้นๆนี้ก็
อือหือ
trading ในกรอบ sideway ไปดีกว่าค่ะ
อืม คุณเบนช่วงกว้างเหมือนกันไหมคะสำหรับกรอบทองในช่วงนี้ค่ะ
กว้างมากๆค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งกันที ห้าสิบเหรียญ ร้อยเหรียญนะคะ
อ
เพืราะฉะนั้นกรอบช่วงนี้ก็จะกว้างกว่าปกติค่ะ
ม อืม
แต่นักลงทุนจะอึดอัดกับตลาดแบบนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยวิ่งกัน ห้าสิบเหรียญ ร้อยเหรียญใช่ไหมคะช่วงนี้อาจจะวิ่งแคบนิดนึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการเทรดก็ต้องปรับค่ะ
ค่ะ อืม
เน้นเล่นสั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างช่วงก่อนหน้าช่วงต้นเดือนกลางเดือนมีนาเนี่ยก็ let profit run ได้เกินร้อยสิบเหรียญใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยห้าเหรียญสิบเหรียญก็ต้องพิจารณาแล้วค่ะ ถ้าหากว่าทองคำดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านก็ทำกำไรไปก่อนค่ะ
อือฮึ
อืม คุณเบนอย่าง คิว หนึ่ง มาจนถึง year to date ตอนนี้ทองให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไรบ้างคะ ในรูปของดอลลาร์แล้วก็ในรูปของบาทเนี่ยค่ะ
ยังเป็นบวกนะคะล่าสุดเนี่ยเป็นดูช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะออทองเนี่ยทองโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดปีที่ราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ณ ปัจจุบันก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบนะคะ
อือหือ
ก็ถือได้ว่า year to date เนี่ยทองก็ยังให้ผลตอบแทนราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในในแง่ของ
อืม
gold spot นะคะ
ค่ะ
ทองไทยก็เช่นเดียวกันค่ะก็ยังให้ผลตอบแทนราวๆ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเช่นเดียวกัน
อืม
ถือว่าปีนี้ทองยัง performance ดีนะคะถึงแม้ว่าจะลดช่วงบวกลงมาบ้างแต่ว่าทรงก็ยังโอเคอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเขาวิ่งขึ้นแรงภาพระยะกลางจะเป็นลักษณะของการปรับฐานนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยใครที่ปล่อยของเนี่ยอาจจะ happy กับการอ่อนตัวลงของทองในช่วงนี้เพียงแต่ว่ายังต้องเน้นเล่นสั้นเพราะว่าเรื่องของเฟดเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะยังคงกดดันทองคำเป็นระยะค่ะ
อือหือค่ะคุณเบนค่ะขอแนวรับรับของทองไทยนี่รับแถวไหนคะ
อือฮึ
เอาเป็นมองว่า สามหมื่น ค่ะเล่นกรอบสามหมื่น
อืม
ถึง สามหมื่นหนึ่ง เนี่ยแหละค่ะถือเป็นกรอบง่ายๆกรอบกลมๆนะคะก็คือซื้อให้ใกล้
อืม ค่ะ
สามหมื่น นะคะ stop loss หรือว่าหยุดซื้อถ้าหากทองหลุด
ค่ะ
สามหมื่น แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน สามหมื่นหนึ่ง ก็ขายนะคะ
ค่ะ
ใช้กรอบนี้ในการทำกำไรค่ะแล้วก็โลสุดของทองในช่วงนี้เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นสองร้อย ถึง สามหมื่น ถ้วนๆโซนนี้ก็จะเป็นโซนรับนะคะ
อือหือค่ะ
ชะลอซื้อ stop loss สามหมื่น ดีดตัวขึ้นไปถ้ายืนประมาณ สามหมื่นห้าร้อย ก็ถือต่อไม่ผ่าน สามหมื่นห้าร้อย ก็ทยอยทำกำไรนะคะจะถือต่อแบบเบาใจได้ก็คือต้องยืน
อือหือ
สามหมื่นหนึ่ง เท่านั้นค่ะ
โอเคได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อื้อฮื อขอบคุณค่ะอืม
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ใครจะรับนะคะแถวแถวสามหมื่นให้ใกล้ที่สุดเลยนะคะต้องไปดูเงินบาทคู่กันไปด้วยนะคะกับคุณกาญจนาโชคไพศาลศิลป์ผู้บริหารงานวิจัยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะสวัสดีคุณกาญจนาค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเงินบาทและดอลลาร์เช้านี้ค่ะ
อืม